โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox map Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมาอัปเดตทางด้านของโค้ดนะครับไม่ว่าจะเป็น exp คูณ 2 หรือว่า Restack หรือว่าจะเป็นโค้ดเงินเบลีนั่นเองนะครับว่าในปี 2024 เนี่ยนะครับเราจะสามารถใส่โค้ดพวกนี้ได้หรือเปล่านั่นเองนะครับบางคนก็ยังเวลไม่ตันเนาะนะครับหรือว่าบางคนกำลังแบบฟาร์มเวลกำลังตันอย่างนี้นะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตทางด้านของโค้ดนะครับที่มีอยู่แล้วในส่วน เว็บไซต์นะครับ Blox Fruits Wiki นั่นเองนะครับพี่ก็เอาข้อมูลโค้ดเนี่ยมาจากเว็บนี้เลยนะครับเราสามารถเข้าไปดูได้เลยนะสำหรับเว็บไซต์นี้นั่นเองนะครับมาแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอสุ่มผลปีศาจกันก่อนแล้วกันนะครับเผื่อฟุกได้ผลอะไรผลคิสเนะนะครับผมต้องลองดูแต่ว่าตอนนี้ก็คือมีแต่คนล่าผลมังกรนะเพราะว่าผลมังกรเนี่ยเร็วๆนี้จะเข้ามานั่นเองนะครับเราสามารถเช็คในร้านค้าได้เลยนะแล้วก็กดที่ตรงร้านค้า ผลปีศาจตรงนี้แล้วก็เลื่อนลงมานะครับมันจะอยู่ช่วง ติดกับผลเสือนะนี่ครับไม่ได้เขียนว่า in process นะครับก็คือตอนนี้เนี่ยเขากำลังปรับปรุงแก้ไขนะครับเราไม่สามารถกด gift ได้หรือว่าซื้อของขวัญให้เพื่อนได้นั่นเองนะครับแล้วก็ไม่สามารถกดดูได้นะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับก็คือตอนนี้เขากำลังปรับปรุงหรือว่าอัปเดตนั่นเองนะครับรอได้เลยมาแน่เร็วๆนี้นะครับแต่ว่าราคาเนี่ยยังไม่แน่นอนนะครับว่าราคาผลมังกร rework ใหม่ปรับใหม่เนี่ยจะราคาเท่าไหร่นั่นเองนะครับแต่พี่เดาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 5-6 พัน Robux ใครคิดว่าราคากี่ Robux เนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับใครที่มีสูตรนะครับผมใครที่มีสูตรผมสุ่มผลปีศาจนะสามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้พี่ก็ได้สูตรจากน้องคนหนึ่งนะครับพี่ขอสูตรผลคิสเนะไปเขาบอกว่าวิ่งรอบคนสุ่มนะครับ1รอบนะครับผมจากนั้นนะครับใช้ skill ดาบโยรุทั้ง2 skill นะครับอ่ะพี่ใช้ครบเรียบร้อยนะครับทีนี้เขาบอกว่าสุ่มได้เลยนะครับเขาบอกว่ามีโอกาสได้ผลคิสเนะแน่นอนนะครับผมมาดูซิว่าพี่เนี่ยจะได้หรือเปล่าสุ่มแต่ละทีเนี่ยบอกเลยว่าใช้เงินเบลีโคตรเยอะเลยนะ 407,350 เบลีเลยนะมาแต่พี่ขอซื้อไปเลยแล้วกันโอ้โหได้ผลทรายมานะครับนี่ครับ เรียบร้อยดีนะครับใครที่มีสูตรเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะเอามาทำคลิปมันเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ สุ่มผลปีศาจแล้วก็อัปเดตทางด้านของผลมังกรนั่นเองนะครับที่จะ rework เร็วๆนี้หรือว่าปรับใหม่เร็วๆนี้นั่นเองนะครับมาทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับโค้ดในปี 2024 นะครับจะใส่ได้อยู่หรือเปล่าไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับก่อนจะไปดูโค้ดกันเนี่ยพี่ก็มีเว็บ ไก่ตันมาแนะนำนะครับก็คือใครที่สนใจไก่ตันราคา 1 บาทได้รหัส 100% นะครับเว็บเดียวในประเทศไทยนะครับก็คือซื้อปุ๊บได้รหัสเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้หมดสต็อกเป็นที่เรียบร้อยนะครับสามารถเช็คเวลาสต็อกเนี่ยในหน้าเพจเลดช็อปได้เลยนะครับแล้วก็จะมีไก่ตัน 29 บาทได้รหัส 100% สุ่มของทุกอย่างนะครับลุ้นได้ผลเทพดาบเทพเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีไก่ตัน 6 หมัดตึงๆนะครับในราคา 49 บาทบอกเลยว่าโคตรถูกแล้วก็มี 69 7 หมัดผล ทีเล็กในกล่องผลคิสเนะถาวรนะครับดาบคู่เด้งตอนนี้ลดราคาแล้วเหลือ 99 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะมีผลคิสเนะในกล่องนะครับดาบสมอเรือก็มีนะครับบอกเลยว่าทุกช่องทุกอันนะครับซื้อปุ๊บได้รหัส 100% นะครับแล้วก็จะมีเผ่า VC นะครับตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับใครอยากได้รีบเลยเผ่าสกายเปียหมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมใครอยากได้เผ่ากูลก็มีเหมือนกันเผ่าไซบอกก็มีนะครับเผ่ามนุษย์เผ่ามิงเผ่าฉลามนะครับแล้วก็เผ่า V4 tier 1ก็คือสุ่มเผ่านั่นเองนะครับเหลือ 11 ID เท่านั้นนะครับ11 ID สุดท้ายใครอยากได้รีบเลยนะครับส่วนกิจกรรมสายฟรีก็จะมีทางด้านของผลจิ้งจอกฟรีหรือว่าผลมังกรใหม่ฟรีๆนั่นเองนะครับใครอยากได้ไหนเนี่ยกดเข้าไปที่รูปนั้นได้เลยนะครับลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับทีนี้เรามาดูโค้ดกันดีกว่านะครับพี่จะใส่โค้ดทั้งหมดนะครับแล้วก็ใครที่อยากได้โค้ดก็เอาไปใส่ตามได้เลยนะหรือว่า แคปภาพไว้แล้วก็จดไว้ก็ได้นะครับผมมาเรามาดูโค้ดแรกกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวพี่จะใส่ไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับโค้ดแรกน่าจะเป็นโค้ด exp คูณ2เนาะนะครับนี่ครับมาแล้ว20 นาทีนะครับทีนี้ก็พี่ใส่ notepad ไว้ละนะครับพี่ก็จะใส่ไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับโค้ดที่2เนี่ยอันนี้เป็นโค้ดเงินหรือเปล่านะครับเป็นเงินเบลี่นะครับ1เบลี่นะครับไปต่อในส่วนโค้ดที่3นะครับก็จะเป็นโค้ดเงิน V2 นะครับ FUDD10 ขีดล่างนะครับแล้วก็ V2 นั่นเองนะครับมาปุ๊บเรียบร้อยนะครับได้มา2เบลีรวมกันเป็น3เบลีนั่นเองนะครับสำหรับ2โค้ดนี้นะครับแล้วก็จะเป็นโค้ดต่อไปเป็นโค้ด Big New นะครับก็จะเป็นทางด้านของโค้ดอะไรวะเนี่ยนะครับโอเคใส่ไปก็ถือว่าใส่ได้อยู่เพราะว่ามันเขียวเนาะแล้วก็เป็นโค้ด Restack หรือว่า Reset นะครับก็คือเป็นโค้ดกิจ Reset นั่นเองนะครับปุ๊บเรียบร้อยนะครับได้มา1 Reset นะครับมาไปต่อกันเลยนะครับผมสำหรับโค้ดต่อไปเป็นโค้ด sub 2นะครับโค้ด sub 2ก็ใส่ไปกด redeem ไปเลยนะครับนี่ครับมาเรียบร้อยนะครับก็ไปต่อครับที่โค้ด sub 2 gamer robot reset 1นะครับมาแล้วก็กดวางครับแล้วก็กด redeem ไปเลยเรียบร้อยนะครับโอ้โห restack 3อันละนะครับแล้วก็โค้ด sub 2อีกเหมือนเดิมปุ๊บกดวางไปนะครับแล้วก็กด redeem ได้เลยนะครับเป็นโค้ด exp คูณ2นะครับมาแล้วครับ38นาทีนะครับโอเคแล้วก็เป็นโค้ดนี้ ใส่ไปเรื่อยๆเลยครับปั๊บ เรียบร้อยตอนนี้โอ้โห EXP คูณ2มาที่โอ้โหเกือบ1ชั่วโมงละน่าจะเป็น1ชั่วโมงแหละนะเพราะว่าพี่อัดคลิปไปด้วยนะครับมันนับถอยหลังไปด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นโค้ดนี้ JCWK นะครับผมตัวใหญ่ทั้งหมดนะแล้วก็กด redeem ไปเรียบร้อยนะครับ EXP คูณ2เหมือนเดิมนะครับตามมาด้วยโค้ดนี้ ใส่ไปเรื่อยๆครับปั๊บเป็นโค้ดอะไรเอ่ยนะครับ EXP คูณ2หรือเปล่าวะพี่ไม่แน่ใจมองไม่ทันนะครับไปต่อครับปึ๊บมาโค้ดนี้เป็น MAGIC BUS ปึ๊บ มาแล้วครับผมเป็นโค้ด EXP คูณ2เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็โค้ดนี้กิจเกมมิ่งนะครับพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะแล้วก็กด redeem เหมือนเดิม นะครับผมเรียบร้อยครับนี่2ชั่วโมงเรียบร้อยละ นะครับโค้ดต่อไปเลยครับผมโค้ดต่อไป sub 2เหมือนเดิมนะครับโค้ด sub 2เหมือนเดิมนะครับผมปั๊บแล้วก็กด redeem ไปเลยนะครับปั๊บเรียบร้อยนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็โค้ด sub 2 official มาปึ๊บนี่ ใส่ไปเลยครับมาแล้วครับตอนนี้ EXP คูณ2นะครับน่าจะ3ชั่วโมงละไปต่อเรื่อยๆครับใครที่เป็นสายฟาร์มบอกเลยว่าห้ามพลาดโค้ดเหล่านี้นะครับผมกด redeem ไปเลยปั๊บ เรียบร้อยครับ3ชั่วโมงตึงๆนะครับสำหรับโค้ด EXP คูณ2นะครับตามมาด้วยโค้ด sub 2เหมือนเดิมนะครับ sub 2 นบ master 123นั่นเองนะครับกด redeem ไปเรียบร้อยครับ3ชั่วโมงครึ่ง นะครับแล้วก็ใส่โค้ดอีกเหมือนเดิมเป็นโค้ด sub 2เหมือนเดิมครับกด redeem นะครับมาแล้วครับ4ชั่วโมงแล้วครับผม นะครับตามมาด้วยโค้ดนี้ นะครับที่ใส่ให้ดูคือใส่ได้ทุกโค้ดเลยนะครับผมเป็นโค้ด AXIORE นั่นเองกด redeem ไปครับผมปึ๊บโอ้โห4ชั่วโมงแล้วครับ แล้วก็ตามมาด้วยโค้ดนี้นี่เอาไปใส่ได้เลยนะครับผมปั๊บกด redeem นะครับ4ชั่วโมงครึ่งครับ ไปต่อที่โค้ดนี้นี่ครับใส่ไปนะครับ TANTAI นะครับ GAMING นั่นเองนะครับกด redeem ครับนี่ครับโอ้โหรอไป5ชั่วโมงแล้วนะครับแล้วก็อีก2โค้ดสุดท้าย2โค้ดสุดท้ายน่าจะเป็นโค้ด EXP คูณ2นะปึ๊บ เรียบร้อยครับ5ชั่วโมงแล้วครับผมโอ้โหฟาร์มมันไปยาวๆเลยแล้วก็โค้ดสุดท้ายเป็นโค้ด sub 2 Gamer Robot EXP 1นั่นเองนะครับกด redeem ครับเรียบร้อยครับรวมๆเนี่ย ประมาณ6ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับโค้ดทั้งหมดนั่นเองนะครับในปี 2024 สามารถใส่ได้เหมือนเดิมใส่ได้ปกตินะครับใครที่นะครับเล่นมาถึงปี 2024 แล้วเนี่ยก็ลองใส่โค้ดดูนะครับลองใส่โค้ดดูว่าสามารถใส่ได้อยู่หรือเปล่านะครับแต่พี่เนี่ยใส่ได้ทุกโค้ดเลยนะครับใครที่อยากได้โค้ดเพิ่มเติมสามารถไปดูในเว็บไซต์ Blox Fruits Wiki ได้นะครับหรือว่าเดี๋ยวพี่จะแปะโค้ดทั้งหมดเนี่ยไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกราบคำว่าสวัสดีครับ